ขอเซตวงสวิงกันหนึ่งสองสาม เป็นไงล่ะฝีมือ
สุดยอดไปเลยมั้ย
อีดำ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 
เป็นไรไหมครับ
หน้าสด ก็น่ารักนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
อืมพี่บูวันนี้กินอะไรดีอ่ะ
เอองั้น อยากกินข้าวมันไก่อ่ะไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว
เฮ้ยหนูก็อยากกิน
งั้นสั่งไหม
โอเคโอเค
ของแน่นนะเว้ย
ระดับนี้แล้วไม่มีพลาด
หัวเน้นๆเลยนะ
ขอเซตวงสวิงกันหนึ่งสองสาม เป็นไงล่ะฝีมือ
สุดยอดไปเลยมั้ย
อีดำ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 
อะไร
เป็นไรอะกิฟต์เอานี่กระดาษอะไรเนี่ยมาจากไหนอะเอามาดู ใครมาเขียนแบบนี้เนี่ยคะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันอ่าน สวยแล้ว
ไม่รู้
ไม่น่าเลย
กำทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ดีด้วย
ทำอะไรเนี่ยฮะ
ยุ่งอะไรด้วย
เออ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากไว้ก่อนเถอะอี
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ดำทั้งพี่ทั้งน้องกันเลย
ทำอะไรอ่ะพี่บู
เอาก็เขามาว่ากิฟนี่ นี่อีกอย่างนะอย่าไปสนใจเลยของพวกเนี้ยกิฟไม่ได้เหมือนที่เขาพูดสักหน่อย อืม โอ้ยอย่าเศร้าเลยอย่าเศร้า
เย็นนี้เลยสาวๆเดินผ่านเยอะตรงเนี้ยไม่ต้องห่วง
พี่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 ดูดิเสื้อลอยได้แล้ว
เออ อ่า ว่าไงจ๊ะหนูดำ กลับบ้านคนเดียวไม่กลัวอันตรายเหรอให้พี่ไปส่งไหม อุ้ยแต่ลืมไป ดำอย่างนี้คงไม่มีใครกล้าทำอะไรหรอก <laughs> โอ้เอาว่าไงล่ะให้ไปส่งไหมเนี่ย เอาเฮ้ย ถามก็ตอบสิ
ทำอะไรเนี่ยฮะต้องไหนแล้วนะไม่อยากจะเลิกยุ่งกับน้องสักทีนะฮะ
แล้วเมื่อไหร่จะเลิกมากวนสักทีเนี่ยโอ้ยจะไปยุ่งไม่เข้าเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
พี่บู
พาไปกันอย่าไปสนใจเลย
โหอากาศดีมากเลยอ่ะเนาะ
เออใช่วันนี้อากาศดีดี
ใช่
เฮ้ยทุกคนถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่าเนี่ยตรงเนี้ยแสงกำลังสวยเลย
อุ้ยโอเคโอเค
เอาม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 าใครถืออ่ะพี่บูถือเลย
อ่านี่อ่ะ
เอามามามา
มองกล้องนะมองกล้องหนึ่งสองสาม
โอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ได้ปะเมื่อกี้หน้าเขาค้ำมาก
โอเคค่ะโอเค
อ๋อมามามาอ่ะ
แสง แสงมันตกอ่ะอีกอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
เอาไปไปอ่ะ ค่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ได้ปะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้หน้าไม่โอเคเลยกดถ่ายไม่ยอม
โอ้
โอ
บอกอ่ะ
้
ย
ยพี่กีฟพอถ่ายเสร็จแล้วก็ไปใช้แอปแต่งก็ได้มั้งคะ
เออใช่เดี๋ยวนี้ใครเขาลงรูปหน้าสดกันล่ะเออไปแต่งไปอ่ะ
เอ้า
อืม หุยตาจ๋าดูนู่นนี่สวยมากเลยอ่ะไปถ่ายรูปกันไหม อืมหุยตรงนี้ก็ดี
อืมถ่ายตรงไหนดีเนาะ
เราตรงนี้ก่อนก็ได้ นี่ก่อนละกันมาดู
ไม่ได้อ่ะ ได้แล้ว เน้นขาวนะคะเน้นขาวขอแบบขาวๆเลยนะคะตรงนี้ไม่อ้วนใช่ไหมพี่ขอแบบผอมๆแล้วก็ขาวๆนะ
อ๋อไม่ไม่อ้วนครับไม่อ้วนครับ ได้ครับ
พี่ถ้าเกิดหนูหันมุมไหนไม่สวยอะรีบบอกเลยนะ
ฮะ อ๋อโอเคครับได้ครับ
อย่าให้ผิวคล้ำนะคะ ขอแบบหน้าพุ่งๆนะคะ ออร่า
โอ้ โอเคครับ ขอพุ่งๆนะ พุ่งยังครับ ฮะ อ๋อไม่อ้วนครับ
ขาวขาวขาวขอแบบหน้าพุ่งๆนะคะ
ครับครับ
เออตรงนี้ไม่มืดใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าคล้ำ
นี่ ไม่ได้เรื่องมากแค่กับเราเนี่ยกับคนอื่นก็เป็นเหรอ
พี่บูยังไม่ชินอีกเหรอคะ
แขนใหญ่ไหมคะเนี่ย อย่าอย่าแขนใหญ่นะคะ
โอ้
โอ้โห ถ้าจะลงรูปแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องแท็กเขามาก็ได้มั้ง
แหมก็ถ่ายด้วยกันก็ต้องแท็กสิ
หืม เฮ้ย อะไร
อุ๊ย พี่อุ๊ยเนี่ยดูพี่กิฟสิยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรอยู่คนเดียวอะ
อุ้ยนั่นดิ แหมกิฟเขินอะไรอ่ะเดี๋ยวโทรศัพท์มันมีอะไรเหรอ
อะไรไม่มี
อืม ดูดิอุ้ย อุ้ยเขินเหรออุ้ยเขินใหญ่เลย ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ เขินอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ใช่ใช่คนอะไรก็ไม่รู้อะ
Yes! ทำไงดีเนี่ยเผลอตอบตกลงไปแล้วด้วยอ่ะ โอ้ โอ้ทำไงดีอ่ะ ด่วน
พี่กิฟทำอะไรอยู่ล่ะคะ
พี่อ่ะก็กำลังจะกู้ความสวยใสหน้าเด้งผิวฉ่ำผิวออร่าของพี่กลับมามาสิ
จะไหวเหรอคะ
ไหวบอกเลย ลุย
อ่ะค่ะ
ทำได้ เพื่อความสวยทำได้ นั่นแหละนั่นแหละดีมากอ่ะเอาไป
เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อมัวหมอง มิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา เมื่อมอดม้วย แม้หมูหมาไม่มามอง ไปที่ชอบที่ชอบนะพี่กิฟต์
โอ๊ย นี่ พี่ไม่ได้หลับซะหน่อย พี่ไม่ได้ตายด้วย แล้วมากินอะไรเนี่ย พี่มาร์กหน้าอยู่
อ้าว
เอามานี่เลย
ไหนดูสิ
อันนี้ นี่อันนี้ต้องมัน
หุยกิฟพี่ว่านะตอนนี้กิฟอะพร้อมที่ออกไปเฉิดฉายแล้ว
ใช่
เฮ้ย เขามาแล้วว่ะ
เอายังจะรีบไปสิไปเลยเร็วเร็ว
ใช่ดิ ไป
อี
เป็นไรไหมครับ หน้าสด ก็น่ารักนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงๆ
ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเหมือนโดนสะกดก็
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์โฮ รักกันนานๆนะเธอ